ไอ้เหี้ยหนามพุ่งเสียบตูดไอ้สัตว์อย่าพึ่ง
ไม่ได้อยู่ตรงนู้นเลือดมันอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวตรงนี้ไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นหรอ
เออมันไปยังไงวะ
มึงไม่เห็นเลือดหรอ
มาแล้ว
ไอ้เหี้ย นี่กะโอ้ย
เหี้ยไอ้วิทย์อยู่ไหนวะว้า
โอ้จบเลย
เจอกับบอทก่อน
เอาบอทก็ได้อะ
เกมนี้ได้ไงวะ
มึงกับกูเพิ่งเล่นไปเมื่อกี้ไอ้เหี้ยชวนก็เพิ่งเล่นไปเมื่อกี้ ชิบหาย
กดเลยกดเริ่มกดเริ่ม
ผมไม่
พวกมึงไม่ใครเป็นหัวห้องอ่ะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มึงกดพร้อมให้หมดสิ
กดแล้ว
ไอ้ชวน มึงยังไม่กด
กดตรงไหนอ่ะกดพร้อมอ่ะ
ปุ่มเหลืองไงปักหา
การต่อสู้การต่อสู้
การต่อสู้
ต่อคืออ๋อนี่เออเออกดพร้อมกดพร้อม
โว้ว้าว
โอ้ยเราบอก
เออ
โอ้
มามามาดูนั่น
เรากำลังจะไปอียิปต์เหรอเนี่ย Tropical Trouble
ทำเสียงหล่อทำไม
Tropical แปลว่าธรรมชาติ
เฮ้ยเกมนี้สนุกเกมนี้
Trouble แปลว่าปัญหา
แล้วมึงจะทำเสียงหล่อทำไม
สนุก
โอ้โหเพื่อนกูเยี่ยมไปเลยชื่อเย็ดตูดจนเอากระดาษทิชชู่มาด้วย
เย็ดดูเดี๋ยวรู้จักไหม
เกมเกมนี้สนุกแต่เดี๋ยวแพ้ตอนเนี้ยจะไม่สนุกแล้วเฮีย
เดี๋ยวกูได้ลบทิ้งแน่นอน
เออแต่ตอนนี้ uninstall ไอ้สัส
กูพอรู้เลยว่าใครทำที แพ้ ไอ้เย็ดตูด
Fire in the hall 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 Fire in the hall
แล้วทำยัง ไงไปด้วยกันไปด้วย กันดิไปด้วยกันดิเหงาเหงาเหงา
ไป
ไปที่ไหนอ่ะเอ้ยโอ้ยไอ้เทนกูยิงโดนเพื่อนกูยิงโดน
ไอ้โอ๊ย ลัดไอ้เหี้ยลัด
เฮ้ย ยิงกูโดนกูโดนกูโดน
โอ้ย
เฮ้ยยิง
นี่ไอ้เหี้ยตายซะ
เฮ้ยกูโดนกูยิงโดนกูยิงโดนโอ้เย่โอ้เย่แม่ยิง
ก้อนหินมาก้อนหิน
มึงไอ้เหี้ยมันอ๋อมันเป็นการป้องกันอาณาเขตไอ้เหี้ยอย่าให้
เอากูตายกูตายกูตาย
มึงอย่าให้มันเข้ามามึงอย่าให้มันเข้ามาดิไอ้สัตว์
เอากูตาย
ทุกคน มินาซัง มินาซัง
เฮ้ยกูตายกูทำไงเนี่ย
มึงอ ยู่ไหนอะมึงอยู่ไหนอะยุ
มันฟื้นได้มันฟื้นได้มัน
ตายไปแล้ว
กูโดนลุมกูโดนลุมเพื่อนกูโดนลุมกูโดน
ฟื้นได้มันฟื้นได้
เอากูเกิดแล้วกูเกิดแล้ว
ไอ้ชวนความหวังหมู่บ้าน
จุดประสงค์ของเกมเหี้ยนี่คือเหี้ยวะ
ป้องกันฐานป้องกันฐาน โอ้มินาซัง
เราสามารถยิงเพื่อนตายได้ปะโอ้โหระเบิดโคตรแรงเลย
แล้วมึงจะยิงทำไม
เฮ้ยกูตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้ว
มึงไรประโยชน์ไอ้เหี้ย โคตรไรประโยชน์เลยสัตว์
ลาก่อนลาก่อนไอ้เหี้ย Morning Star
ไรประโยชน์จริงๆเพื่อนกู
อย่า
อ๋อเพื่อนเพื่อนต้องฆ่าให้
ไอ้
โอ้ระเบิด
โอ้เป็นพวกมึงอยู่ตรงนั้นกันหมดเลยล่ะ
เกิด10 คะแนนเพื่อเกิดใหม่คือยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
อ่าต้องฆ่าได้10 ตัว
กูโดนลุมทุกคน
เพื่อนต้องฆ่าเหรอ
ได้แล้วเดี๋ยวกูไปมาวินแป๊บนึง
ไอ้เหี้ย ฝากความหวัง
มา
กู
ไว้ที่
วินได้ปะ
โดนลุม
มึงนะวิน
โอเค
เย็ดแม่กี่คันไหลเหี้ยโอ้ ทุกคน กูตาย ไอ้เหี้ยกูแม่งเจอหกเอาไอ้
ไอ้เหี้ยโง่แท้ๆไอ้เหี้ย
อ่า
เหี้ยอยู่โดนหินชนโคตรโง่เลย
เออ
ไอ้โง่แท้ๆ
ไอ้เหี้ย
เอาใหม่เอาใหม่กูขอแก้มือเอาใหม่เอาใหม่
กูโคตรชอบอ่ะ
กูเห็นเลยเต็มหน้าเต็มตาเลยแม่งโป่ง
เฮ้ยมีเปิดกล่องด้วย ต้องใช้แหวนเปิดกล่องปะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว ไอ้เหี้ยนั่นมันทีบอลไอ้เหี้ยเดี๋ยวคือเราป้องกันแล้วเกิดอะไรขึ้นวะป้องกันหางเดียว
ป้องกันเพื่ออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวขอลองอีกสักรอบไหม
อันนี้เล่นกับบอทหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อกี้ก็บอก
ไอเชียบอทแม่งโหดกว่ากูอีกนะ
ลองอีกสักรอบไหม <laughs> มันบอกว่าโหมดเมื่อกี้อาณาเขตคือโหมดอาณาเขตคือต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดจากแหล่งศัตรูตัวฉกาจเพื่อสั่งสมเลเวลและอัปเกรดอ๋อเล่นกับบอทคือเป็นการปั๊มเลเวลเว้ย
อ๋อ นี่มันมีรถมึงเห็นรถถังปะมึงกดที่โรงรถเว้ย แล้วมันก็จะมีป้อมปืนติดอยู่ข้างบนเว้ยอันที่สองเว้ย
กูอัปเกรดมาแล้ว
เกรดอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด
กูอัพแล้วเนี่ยกูอัพสุดเลยตอนเนี้ย
โอ้ใช้เวลาอัปเกรด8 วินาที
มึงดูสีรถกูกูไปทาสีรถใหม่มา
ทาได้ด้วยหรอเปลี่ยนสีได้หรอ
กดตรงลงรถอะกด
ทางไงวะ
อ้าวแล้วมัน
ตรงลงรถแล้วมึ
เฮ้ยนี่ไงสีม่วงสีม่วงนี่สีม่วง
งเห็นถังสีป่ะมึงเห็นถังสี
ไม่มันมีแต่ตัวอย่างไม่ใช่หรอ
เฮ้ยมันปลดล็อกได้ดิ
แต่มันไม่เห็นตัว
กูใช้ได้อ่ะ
อัพไอสัตว์ตังหมด เอาเหี้ย
กูเห็นมีแต่ตัวอย่างอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะเปลี่ยนไม่ได้อ่ะทำไมอ่ะ
ไม่เห็นรถกูสีเลย
สีตัวรถถังอ่ะทำไมกูเปลี่ยนไม่ได้
เพราะมึงไม่มีไง
อ่ะเราต้องเล่นชนะเล่นให้ชนะบอทสักเกมหนึ่งก่อน
ที่เจอกับวันที่เจอกับวัน ไม่เมื่อกี้คือมันแค่ถ่วงเวลาให้นานที่สุดไม่ใช่เหรอวะ โหเมื่อกี้มันแค่ถ่วงเวลาให้นานสุดเนี่ย
กด
พยายามเอาชีวิตรอดให้นานที่สุด
อืมใช่
เอาชีวิตรอด
ก็คือ
คือกูต้องมีชีวิตรอด
ศัตรู อีกคือหนึ่ง
พูดผิดตรงไหน
แค่ฮิวไปตายนะกลัวแม่งไม่ตายเพราะอะไรหรอกเหี้ยหีจุกปากไอ้สัส
เนี่ยกู โคตรเท่ดูสีกูดิ
ว้าวว้าวว้าว
เหี้ยเอาไปด้วยกันดิไปด้วยกันดิอย่าแตกขบวน
เฮ้ยศัตรูอยู่ข้างหลังศัตรูอยู่ข้างหลัง
ทหารอย่าแตกขบวนสิทหาร
นี่บอทเหรอวะ
บอดดิเหี้ยมึงไม่เห็นรถเหรอ
โอ้
อ๋อโอ้ยอีไต
เอ้ยอันนี้คือระเบิดใช่ไหม
เฮ้ยมาวินมัน
วู้ฮู้ บอ
ไอ้ไอ้เหี้ยยัดตูดเอากูเป็นโล่ไอ้สัส
บอ
โอ้
มึงอย่าโดนรถไฟชนนะไอ้เหี้ยตูทีอ่ะเดี๋ยวตาย
เฮ้ยมันไม่เป็นไรเว้ย
เป็นไอ้เหี้ยหายไปเลย เฮ้ยข้างหลัง
โอ้
ทหาร
เพิ่ง
ทหารทหาร ทหารไอ้เหี้ยทหาร
ขบวนไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยรถไฟมาไอ้โง่
โอ้ รถไฟ
มันมีจุดเพิ่มเลือดไอ้พี่
เฮ้ยมาวินอันนี้อะไรวะ
ไม่รู้ว่ะมันเป็น item มันเป็น
โอ้โหเย้
item ไอ้ชวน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 ตามข้ามา
เอาเลือดมาเอาเลือดมา
ทหาร
อย่าบังกูไอ้สัตว์
ทหาร ไอ้เหี้ยทหาร
ไหนไหนเลือดไหนเลือด
เนี่ยกูได้แล้วกูเก็บมาแล้ว
มึงเก็บมึงแย่งกูทำไมเลือดมึงเต็มเนี่ย
เอาเหี้ยของกูของกูของกูทุกอย่างของกู everything is mine
โอ้ยยิง แม่งเลยไหมวะไอ้สัตว์ยิงเพื่อนเลยปะวะ
อย่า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 ไอ้ใครตะโลกว่ะเฮ้ยทหารอย่ากูเป็นโล่ทหารไอ้เหี้ยทหาร
กูตาย ขอให้มึงตายแต่
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายชวนหลบอย่าบังไอ้ชวนไอ้เหี้ยชวนอย่าบังไอ้เหี้ยชวนอย่าบังไอ้เหี้ยชวน ตายกันหมด
ตายซะ
เย็ดตูดเย็ดตูด
เฮ้ยดู
เดี๋ยวสู้เขา
เย็ดตูด
Come on
เย็ดตูดจะโดนรถไฟชน
ว้าว
เย็ดตูดจะโดนรถไฟชนไอ้เหี้ย
โย เปิดใช้งานโล
โง่จริงๆโง่จริงๆมาเร็วดิ
เฮ้ยมันตั้งป้อมปืนมันตั้งป้อมปืน
มันตั้งป้อมปืนแล้วอย่างไรมันเป็นยังไง
กูจะตายกูจะตาย
เกิดอะไรขึ้นทหาร ข้าโดนล้อม
มาวินอยู่ไหนมาวิน
โอ้ โห
กูโดนล้อมทุกคน
นี่บอทนี่บอทนี่บอทหรือวะ
ไอ้เหี้ยกูโดนล้อมไม่ใช่กูตายเลยไอ้เหี้ย เร็วดิ
มึงไอ้ชีวิต
เวลาอีก2 นาทีจะหมดเวลาแล้วเหลืออีก2 นาทีทุกคน
มันมีป้อมปืนมันมีป้อมปืน
ยึดไว้อย่าตายชวน
เออ
อ๋อเข้าใจแล้วถ้าเราตายหมดไม่เหลือเพื่อนเลยใช่ปะมันจะจบเกม
ไอ้เหี้ย
ใช่
ทันที
ใช่ มันต้องเก็บแต้มในการชุบชีวิตไงถ้าตายก็จะชุบชีวิต
ไอ้เหี้ยไม่บอท ไอ้สัตว์บอทโหลกู
ไอ้เหี้ยแต่พวกเราเหลืออีก2 นาทีจะหมดเวลานะเว้ยเมื่อกี้เอ้ยเอาให้หมดเวลาทีดิ
ไม่เวลามันนับเพิ่มเวลามันนับเพิ่ม
ไอ้เมื่อกี้มันนับถอยหลังไม่ใช่หรอ
คือเมื่อกี้กู
กูเห็นมันนับ
หรือเปล่าวะ
พวกเราต้องการฐานหรือว่าพวกเราต้อง
ไม่รู้วะ
survivor วะ
สวายอย่างเดียวไม่มีการฐานเว้ย
ไอ้เหี้ยแล้วจะชนะยังไงบอทแม่งโคตรโหด
ไม่มีชนะไม่มีชนะแค่ยื้อให้นานที่สุดเว้ยไม่มีชนะ
กูไม่อยากตาย
อันนี้ เล่นใหม่ดิเล่นใหม่ดิเล่นเล่นแบบ
ชิดิตากุนะ
มึง
เล่นแบบเมื่อกี้
ชีวิตตักได้ ใช่มึงไม่อยากตายแต่มึงเอากูไปโล่เมื่อกี้กูเห็นไอเด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูก็ตายสัตว์
ไอชวนเราต้องมี formation เปล่าวะหายชวน
ไอ้เหี้ยมันตอนแรกๆมันก็มีนะเว้ยหลังๆแม่งมาจากทุกทิศเลยอะมึง
ไม่ต้องอายุอยู่หน้าไม่เอา
ไอ้เหี้ย แม่งมีนี่ด้วยแม่งมีตั้งป้อมปืนกับยิงปืนกลรัวๆไอ้เหี้ย
ไม่ formation คือเอาอายุอยู่หน้ากูไอชวนเป็นหน่วยหลัง
ตอนนี้เราเหมือนเราเวลหนึ่งเวลตบกับคนเวลเก่าๆ เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้มีแต่รถถังโง่ๆอีกฝ่ายแม่งตั้งป้อมปืนอ่ะ
ไอ้เหี้ยบอดโคตรเก่งเลยไอ้สัตว์
แม่งมีอุปกรณ์ครบทุกอย่างเลย
มันหลบ เฮ้ยทหารไปซ้ายก่อนตามเข้ามา
ไปเลย
ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายช่วยกันยิงช่วยกันยิงเอ้ยมาแล้วมาแล้ว เออสวยสวย
ไอ้ที่ยิงเพื่อนไม่เป็นไรเว้ย
ทางนี้ตามกูมาดิไอ้เหี้ยตามกูมาดิไอ้สัตว์มึงไม่ตามกูเลยไอ้สัตว์ โอ้ shit oh shit man หินมาหิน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 มาหินหิน
ขบวนขบวนขบวน
เอ้ายิง ทุกคน
ฮิวเก็บฮิว
ช่วยก่อนช่วยก่อนใครเลือดจะหมดให้เพื่อนก่อนให้เพื่อนก่อนไอ้เหี้ย โอ้ยช่ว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 ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดักทางอดักทางดักรอแม่ง
นี่มาล่างมาล่างนี่มาล่างนี่
นี่ดักแม่งดักแม่งเฮ้ยเฮ้ยจะยิง สวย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 
มีเลือดมีเลือดเก็บเลือดเก็บเลือด
เฮ้ยเอาให้นานที่สุดเอาให้นานที่สุดดิเหี้ยเออว่ะมันนับขึ้นจริงด้วยว่ะ
มึงเก็บเลือดสิมึงเก็บเลือดสิ
เออกู
เนี่ย
มาวินมาแล้วมาวินมาแล้ว
ได้ครบว่ะบีเอ้ยมันมีขึ้นหน้าโกรธด้วยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย คนป่าคนป่าคนป่า
เฮ้ยช่วยกันช่วยกันช่วยกัน เฮ้ยเหี้ยรถคันใหญ่จังเลยชัด
เฮ้ยคนป่าคนป่า
ไหนคนป่าวะ
นี่ไงคนป่าอยู่นี่อยู่ในพุ่มเนี่ย ลับๆในดงหญ้า
เหี้ย
มาวินมาเพียบเลยมาวินมาวิน
เหี้ยตูด ซุ่มดูหีซุ่มดูหีได้กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่ เฮ้ยสวยในพุ่ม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 เห็นไอ้เหี้ยในคันใหญ่คันใหญ่ปะ
เห็นแล้ว
เฮ้ยใครเลือดน้อยไปเก็บไอ้เหี้ยชวนไปเก็บเลือดไอ้ชวนตรงนี้ข้างในชวนเข้าไปชวนเข้าไป ไอ้ยุบช่วยกันก่อนไอ้ต้อยชวนไปเก็บไอ้
ช่วยอยู่กูช่วยอยู่
ตรงไอ้ฟี่เข้าไปเก็บเลือดก่อนดิไอ้ฟี่ข้างในเห็นปะข้างในตรงนี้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 
นี่กูรอเลือดเก็บเลือดตรงนี้เออได้แล้ว
โอเคไอ้ชวนเข้าไปก่อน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 
เปิดโล่แล้วเปิดโล่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ว้า
โอ้ยไอ้เหี้ยทำเพื่อนกูกระสุนหมดด้วยไอ้สัตว์
มึงไปเก็บเลือดสิ
เฮ้ยใครทำเพื่อนกูอ่ะ
เอ้ยมาวินมาวิน
มึงไปเก็บเลือด
ไม่มีใครเข้าไปเก็บเลือดหรอไอ้เหี้ยหนามพุ่งเสียบตูดไอ้สัตว์อย่าพึ่ง
ไม่ได้อยู่ตรงนู้นเลือดมันอยู่ตรงนี้
อย่าตรงนี้ไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นหรอ
เออมันไปยังไงวะ
มึงไม่เห็นเลือดหรอ
มาแล้ว
ไอ้เหี้ย นี่กะโอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้วิทย์อยู่ไหนวะว้า
โอ้โหจบเลย
กูหาทางเข้าไม่ได้อ่ะ
เย็ดตูด
ดูโดนกา
เย็ดตูดโคตรกากเลยไอ้เหี้ย
สัตว์
คืนนี้ไม่ชนะบอทหนึ่งตากูไปนอนมึงเลย
เว้ย เปิดกล่องเปิดกล่อง
ถ้ารอบถ้าคืนนี้เราอยู่ไม่ถึง4 นาทีกูไม่เลิกเล่นนะเดี๋ยว
เออ
ไอ้เหี้ยบอทเวล9
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูดูเวลาเฉลี่ยเราเลยเราประมาณ2 นาที
เฮ้ย
15เราตายตลอดเลยชวน
เฮ้ยได้กูได้ของ
อัพของอัพของได้แล้วอัพของได้แล้วอัพของได้แล้ว
เฮ้ยอัพมันอัพเลือดได้ป่ะมันเพิ่มเลือดได้มันต้องเพิ่มเลือดได้
มันต้องเอาบูปินครบ10 อันไปตีเว้ย
มันจะขึ้นเป็นรถถังคันใหม่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เป็น body ใหม่ใช่มันเป็นล้อใหม่ ไอ้เหี้ยแต่กูไม่อยากได้ล้อไอ้สัตว์
โอ้ยตั้ง เงินตั้ง
กูอยากได้อย่างอื่น
อ๋อ
360
กูได้ของม่วงว่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันอัปเกรดอันไหนดีกว่าปืนหรือว่าดีกว่าวะไอ้พี่
ปืนไว้ก่อนเว้ย
หรืออัพโลดีวะอัพโลจะช่วยอะไรปะวะ skill อะ
มีเหรอวะ
มีอัพโลได้ด้วย60 บาทโคตรแพงไอ้เหี้ย
ไหนไหนโล่อยู่ไหนอ๋อ
อันนี้เอ็มเวลโคตรแพงอะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อัพด้วย ดีปะวะไอ้เหี้ยอัพแม่งเลย
ไอ้เหี้ยโล่ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้เลยสัตว์แม่ง reload นานชิบหาย
ไอ้เหี้ยแต่กูใช้นะเว้ยตอนเลือดน้อยๆอะ เอาไป
แต่ ยิงครั้งเดียวก็แตกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยรอบนี้เปลี่ยนบ้างดิเอาอายุไปยืนหน้าเอาอายุไปยืนหน้ามึงดิ
ก็มาดิครับ ไอ้เหี้ยไอ้คนหน่วยแท้งมึงก็ต้องอัพโล่มาเต็มจุ๊บ
ไอ้เหี้ยกูยืนไม่ได้ไอ้สัตว์กูโดนนัดสองนัดกูแตก
เออเดี๋ยวกูตอบเดี๋ยวต่อไปกูอัพแต่โลดีกว่า
เย็ดไอ้เหี้ยหน่วยแทง
หน่วยแท้ง
ทุกคนเอ้ยกูจำได้ตรงนี้รถไฟเยอะไปบนรถไฟน้อยมาตามกู
ไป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 
กูจำได้ตามกู ตรงนี้รถไฟน้อยตรงนี้รถไฟน้อยนี่เจอแล้วไอ้สัตว์ฮัลโหล สวัสดีไอ้เหี้ย
โอ้แหลกไอ้เหี้ยเกมเหี้ยนี่ยังแหลกอีก
โอ้โหเลิกเล่นไอ้เหี้ยเลิกเล่น ทุกคนรักษา
มันโอ้
formation รักษา formation ไว้ทุกคน
ยิงมั่วแล้ว
มวยเอาล่างก่อนทุกคนเราเอาล่างก่อน ไอ้เหี้ยรถไฟขวาง
ไปเก็บเลือดไปเก็บเลือด
ไปช่วยชวนก่อนช่วยชวนก่อนไอ้ฟี่มึงไปไหนอะ มึงช่วยชวนก่อน
นี่ไงกูกำลังไปอยู่กูกำลังไปอยู่
มาวินมาวินจดมาแล้ว
ไอ้ชวน ได้
ยิงยิงมาวินยิงยิงยิง
โอเค สวย
มันยิงมันสามารถยิงทะลุผ่านตัวเพื่อนได้เว้ย
ไอ้เหี้ยโดนใครกูโดนใครวะกูโดนใครวะไอ้สัตว์เจ็บแม่งกูเจ็บไหม
เฮ้ยบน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 
เฮ้ยกูโดนใครอะกูโดนใครอะกูเจ็บมากเลยอะเพื่อนเลือดตัวเองมีเลือดไหมมีเลือดไหมมีเลือดไหมอุ้ยเลือดอะไรจะเกิด ต้องยื้อเวลาไอ้ชวนเราก่อนชวนเราก่อนชวนเราก่อน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไม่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 
ชวนเราก่อนชวนเรา
มึงเลือกน้อยกว่ามึงเลือกน้อยกว่า
ไอ้เหี้ยงั้นกูเก็บเอง
ไม่โอ้โหเด็กเหี้ย
กูขอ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 
อย่า เฮ้ยเรายื้อเวลาพอเดี๋ยวตายไอ้เหี้ยมึง55 เอง
ว้าว
มาแล้วมันมาแล้ว
บุกบุกโอ้
บู
กูเขาสั่งให้ตี
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนี้
เฮ้ยย้ายที่ทุกคนเดี๋ยวโดนล้อมมาแล้วต้องหลบต้องหลบต้องหลบกูเกิดแล้วอย่าตายนะไอ้สัตว์อย่าตายไอ้พี่
ไม่ตายไม่ตายนี่ไงบนมันมาบนมันมา
กูจะเกิดแล้ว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 
เอ้ยหนีหนีแล้วหนีแล้วมัน
อ๋อมันต้องให้เพื่อนยิงให้เว้ยมันต้องให้เพื่อนยิงให้เว้ยเพื่อนยิงไอ้ชวนยิงคันเดียวกูเกิดได้คันเดียวกูเกิดแล้วโอเคกูเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วเกิด
ไอ้เหี้ยมันตั้งโลแล้วมันตั้งโลแล้วเนี่ย
กูมาแล้วเพื่อนถอยมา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 
ถอยไม่ได้รถไฟมาโอ้ยรถไฟ
ไอ้เหี้ยโดนไฟชนไอ้เหี้ย ทุกคน
ตายตายโอ้โห
ไอ้กูว่าไอ้
โอ้ยพี่ยิงดิพี่ยิงพี่ยิงถัง
โอ้ ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้กูโดนช็อตกูโดนช็อต
เหี้ย
มัน EMP ใส่กูไอ้สัตว์ EMP
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงดูดิแค่บอทก็โกงแล้วไอ้สัตว์
ระเบิด
เลยเฮ้ยเจอคนที่ว่ารอบหนึ่งเอาคนละ
ไปเล่นกับคนไอ้เหี้ยบอทแม่งเวล99ไอ้
เฮ้ย
อะดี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 
เหี้ยกูอะ พวกกูเวล1
ลอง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 เจอกับคนสัก
ไอ้ชวนคนรอบหนึ่งด้วยวะเอาป่ะสักรอบป่ะสักรอบป่ะ
ได้ดีได้ดี
เหี้ยยังหาเลยหาสัสๆเลยเหี้ย
ไอ้สัตว์บอทโคตรโกงไอ้เหี้ย
ฮะ
ทำไมตังเกมนี้หายากจังเลย
โอ้โหเงินกูหมดเพื่อน หมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือเลยเลย อัปเกรดไปดิ
เฮ้ย
ก็มึงก็มึงแพ้อะมันก็หาเงินง่ายดิ
กูอยากได้รถ <laughs> กูอยากได้รถคันใหม่กูไม่อยากใช้คันนี้
กูอยากเปลี่ยนสีรถไอ้เหี้ย กูไม่อยากใช้สีดี
นี่คือเล่นกับคนปะ
เนี่ยคนละไอ้คนละ
ลุย
กูว่ามันก็น่าจะเหมือนเดิมอะมั้งแบบยิงจนกว่าฝ่ายตรงข้ามจะตายหมดอะ เฮ้ยเดี๋ยวกูยืนได้นะแต่มึงต้องสนับสนุนกูนะเว้ยกูยืนได้ไม่นานนะเว้ย
เฮ้ยอันนี้ถือคองธงไอ้ที่มันต้องชิงธง
คืออะไรวะ
ชิงธง
ชิงธงคือไงอะเราไปเอาธงเหรอ
คือถือธงเออเออ
ใช่แล้วก็เหี้ยวะ
ไอ้เคียช่างแม่งเดี๋ยวก็รู้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเนี่ยมึงเห็นธงสีเหลืองเมื่อกี้ไหม
เห็น
ว้าว
เฮ้ยมึงจำจุดเก็บเลือดด้วยนะไปด้วยกันไปด้วยกันด้วยอย่าแยกกันไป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  เดี๋ยวกูนำมันส่งไงวะ
ยิ้มหาพ่อมึงไอ้สัตว์ ว้าว
อ๋อเจอไอ้เหี้ยกูตายเลยตายโอ้โห
สัตว์โอ้โห โอ้ยเหี้ย
เหี้ยรถแม่งโคตรก๊อตเลยสัสรถแม่
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
งจะโก
มาถึงกูก็ระเบิด
มึงไอ้โอ้มาถึงตายคู่เลย
ไอ้เหี้ยกูตายอย่างง่าย
เฮ้ยยิงมันยิงมัน
กระสุนมันโกงกว่าเราจะสู้ได้ไงวะไอ้เหี้ยดูกระสุนมันดิ
ไอ้โย เหี้ย เหี้ยแม่งรถไม่อย่างโกงเลยไอ้สัส
โอ้นี่มันก๊อตนี่มันก๊อต
ไอ้โดนกูโดนกูโดนไอ้เหี้ยเดียวไอ้กูโดนดิ
โอ้ยโอ้
ไอ้โอ้
ย
มันเอาธงมันเอาธงไอ้แม่ไอ้แม่
ไอ้สัตว์ตอร์ปิโดตอร์ปิโดเหี้ย
เฮ้ยโอ้ยมันยิงรัวได้ไว้สัตว์เย็ดเป็ด
มันเก็บสแต็กไว้
โอ้ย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 โอ้
เอ้ยมันชนะแล้วดูธงมันดิดูธงมัน
ย
ไปล่ามันไอ้เหี้ย
เอาธงมันมา
โอ้ยมันมีโล่ด้วยมึงดูดิไอ้กูมีโล่ดีดีดีควาย
โอ้มันตั้งป้อมปืน
ไอ้หลบดิหลบไอ้หลบหลบกระสุนหลบกระสุนพิวพิวพิวไอ้เหี้ยมึงทำอะไรของมึง
ตายแล้วกูตายไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเหลือกูเหลือกูเหลือกู
ตาย
หลบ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 นี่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 เฮ้ยขอเก็บเลยขอเก็บเลยเฮ้ยยิงมัน
เฮ้ย
นี่โดนยิงโดนยิงโดน นี่นี่ตะโกนแตกหนึ่งยิงโดนตะโกนแตกหนึ่งปึ๊บเอ้า
จานครับจานครับมันโกงครับจาน
เราแพ้อะเราไม่ได้ธงอ่ะ เราไม่ได้ธงอ่ะ
มันตั้งป้อมปืนมันตั้งป้อมปืน
มันไม่ได้เรียกโกงไอ้เหี้ยมึงเหมือนกับมึงเด็กป.5 ตบเด็กอนุบาลไอ้เหี้ยอ๋อเอ้า
กลัวจะเป็นเด็กอนุบาล
ไม่กูนี่แหละไอ้เหี้ยเด็กแรกเกิดโอ้กูตาย
แหว
ไอ้เหี้ย65แต้มต่อ0แต้ม
เฮือเฮือ
กูว่าเรากลับไปเล่นกับบอทเหมือนเดิมดีกว่า
ไอ้เหี้ย
กูว่าควรจะเป็นกันแหละ
แม่งโกงทั้งคู่เลยโอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่โกง ไม่ใช่โกงธรรมดาได้ไอ้เหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่โกงเลยสัส
เฮ้ยมึงดูเลือดกู
เฮ้ยกูขอธงหนึ่งไม่ได้จริงเหรอวะไม่ให้กูเหี้ย เหี้ยตูดตาย
เหี้ยตูตายไอ้ตูตาย
ไอ้เหี้ย กูจะช่วยมึงเอง โอ้ยตูดช่วยกูด้วยไอ้ตูดไอ้เหี้ยตูดพ่อ
รถคุ้มกันกูไอ้เหี้ย
ช่วยโอ้มันบุกแล้ว
ว้า
เหี้ยตูดเหี้ยตูด
ตูตายไปแล้ว
เหี้ยตูดแล้วเหลือใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยเราไม่ศูนย์คะแนนคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยกูโอ้ ไปกลับไปกระบอกเถอะ ไอ้เย็นแม่งพ่ายแพ้แบบหมดลูก
เราไม่ศูนย์คะแนนนะเว้ย
มึงเหมือนกับเอากองทัพไม่
ใครจะไปสู้ได้วะ
มึงเหมือนเอากองทัพอเมริกาไอ้เหี้ยมาตีกับ เด็กอนุบาลแถวบ้านกูไอ้เหี้ย